ใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา สอง ปีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะ ได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ
ครับ ใช่ครับ
first episode ค่ะ
อืมเป็น
ครับ
ซึ่งวันนี้วันที่
ยังไงบ้าง
ยี่สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ on air จริงๆ คือ หนึ่งพฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่งครับ
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
มากว่า
ในอ่ะในฐานะผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ปลุกปั้นเอ่อโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูอ่ะเป็น feel เหมือนแบบมามาดูกันได้แล้วนะ
อืม
มาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็นเป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ครับ ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคน แล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
พี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก
อืม
แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ <laughs> มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่คือชื่อ ClaireBell นะคะ
ใช่ครับมันก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ ClaireBell จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับครับ
ถึงเวลา
อืม
ลูกๆบ้างอ่ะแม่คุณแม่ใหม่แนะนำลูกๆ
เอ่อน้องคนนี้นะคะสองขวบครึ่งนะคะ
ครับ
คน
<laughs>
ใช่ค่ะ
นี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะ แล้วก็คนนี้ชื่อน้อง Pangjiewr นะคะ
ครับ
ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
<laughs> บันเทิงเลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดู
ใช่ฮะ
ก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะ
ฮะ
แต่ว่า inner เขามีของ
อืม
ก็เลยก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ อืม
อ่ะเมเบิลกับ Pangjiewr บ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
โอ้ยโอ้ยตอบดีจัง
ดีใจมากๆอุ้ย <laughs> วันแรกหรือเปล่าเออวันแรกที่หนูตอบเลยเออขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้
โอ้ตายแล้ว
อุ้ยจะหรอ
โอกาสใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมากๆ
อ่า
มันยากไหมลูก
ไม่
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับถึงมาตเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
สมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกทุกคนมากๆค่ะ
อืม
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ย
คำถามนี้ดูไม่มี
หมายถึง
ไม่ไม่ไม่
หมายถึง
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาท
โอ้หนูรู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วหนูแบบดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะหนูก็
แป้ง
สี่
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะ ใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูใช่
ทุกคนได้เห็น
อืม
ค่ะ
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่
ครับ
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ครับเอาลูกชิ้นมาฝากปะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่เอาลูกชิ้นภูเก็ต
รู้รู้สึกภูเก็ตพี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
อ่ะอย่างอย่างอย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่
ตอนหนู
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้องถามน้อง
เอาลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อ อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะก็คือหนู
เอาเหรออ๋อคุณใหม่เองอ๋อคุณใหม่เอง
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนเลยค่ะ
อะยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่ๆ
อืม
ของหนูก็เออจริง ๆ การแสดงมันท้าทายมากๆค่ะ เป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคน แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพี่พี่พี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะ
อืม
แบบว่าในการหมายถึงว่าในในการในการถ่ายค่ะ
มันดีใช่ไหม ไม่ปล่อย
ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ
ครับ
เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมาก
อืมอย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ Artist Management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ
อ่า
look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดง
อืม
พาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ย
อืม
นอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ
อืม
เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาวเลย
จริง จริงค่ะแม่
ยัง
เหมือน
จริง
ใหม่แบ่งเวลา
เหมือนพ่อเหมือนแม
ครอบครัว
เออแบ่งยังไงเพราะว่างานเรางาน
่
งานตัวเองก็เยอะ
ส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจากหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี
ๆอืม
ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมี gap หนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ
โอ้
แม่ก็จะไปคายตะขาบต่อ
เป็นโบราณ
ไปดูคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้ว ก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะคะต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วย
อ่า
ๆได้ดั่งใจเราไหมสองสองคนเนี้ยผลผลิตของเราอะได้ดั่งใจเราไหม
เกินคาด
อ๋อ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เอ่อ เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือ
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs>
พี่พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะแล้ว
อ่า อืม
แต่
ก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอ่อเด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแหละ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขาเอ่อมั่นใจ
อืม
เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
อืมอย่างใหม่ฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเรา เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องฮิวใจ
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอ่ะใหม่จะเน้นเป็น
อืม
part ที่แบบเขาเป็นเป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดน
ค่ะ
จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่าหมายถึงว่าดูรู้พื้นเพว่าแต่ละคนอย่างคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร
อืม
ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยาย
เป็น อืม
ใช่ น้องแป้งเขาก็จะแบบ คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่ง
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
ใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach
ใช่ครับ
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนัก
จะพัฒ
ค่อย
แสดง
จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
ถามด้วย
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ก็ค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้งสองท่าน
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัวยังไงพี่ใหม่แบบไหน
แบบไหนเออไหนแบบไหนยังไง
พี่ใหม่พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริง เอาจริงว่า
เมาเลยลูกเมาเลยจริงๆ
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
อันนั้นรู้อันนั้นรู้
ครับ ครับผม
อ่ะยังไงพี่อ่ะพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะเออ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรงจริง
ยังไงยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
ๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
ตะโกนทำไมอะลูกตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่า
มุมมองที่สองอ๋อหนูขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
เอออ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องต้องปรับปรุงจริงๆแล้ว
หนักจริง
มันเรื่องใหญ่แล้ว
นะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะมันควรทำเลย
คือถ้าแบบพี่ ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บกู กุ๊กเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน
เออ
เพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
โอ้
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกุ๊กคือเกิดขึ้นจริง
เอาเหรอ
ครับ
หนูชอบเล็บกุ๊ก
เขาชอบเล็บกุ๊กเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วอยู่แค่นี้แล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่เล็บ
จิตใจ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกุ๊ก
แล้วใครเอาใครเอาเราเข้าอ่ะ
ครับ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่พี่
เข้าเอง
พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
แล้วหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ย
โอ้ย
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อย
จริงๆตอนแรกเราตกใจไหมตอนที่เขาเล็บปุ๊บออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ตึ๊บตกใจ
เฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
เออ
ตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
จริง
แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของ ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเต๋อต้องเป็นคน
อ๋อครับ
อืมเราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้างครับ
อะไรนะครับผม
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักครับมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็แล้วก็ให้ความรักของสองคนเป็นตัวนำไปครับก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงคือแคลร์กับเบลครับก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้
แปลกตา
feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แต่เข้าไปดูนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมันมัน
จะเป็นเหมือนหนัง
ใช่ครับ
ใช่เราถ่ายมาในแบบหนังอยากให้ on ลงทุก อี พีเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
<laughs> แต่ไม่มีเงิน
ไม่ขับจ๋า
ครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆเราจะมาดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่
เออ
อ่าอ่าโอเค
อ่ะให้น้องๆฝาก
ฝากผลงาน
ฝากเลยค่ะฝาก
แรก
ค่ะฝากด้วยนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวัง
ว้า
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ YouTube My Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะ ที่แอป วันดี ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมคะลูก
เรียกว่าจะพีคทุก อี พี แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ